สวัสดีครับ ชายชุดดำนะครับ มีคำถามจากชายชุดดำนะครับ ผมอยากถามว่า ประชาชนนะครับ มารวมตัวกัน เป็นล้านทำไม นะฮะ เพื่ออะไร อยากรู้นะครับ ข้อสอง พรบนิรโทษกรรม ออกมาเพื่ออะไร เพื่อใคร ทำไมต้องผ่านตอนตีสี่ นะครับ ข้อที่สาม แก้กฎหมาย ที่มาของสว เพื่อใคร แก้ทำไม ต้องการอะไร นะฮะ ข้อที่สี่ กู้ สองจุดสอง ล้านล้านมา ทำอะไรบ้าง เจ้ามาทำอะไร คุ้มไหม แล้ว ใช้หนี้หมด อีกกี่ปี ใครได้ประโยชน์บ้าง ข้อที่ห้า อยากรู้ว่า อยากทราบว่า ทำไมต้องปฏิวัติ โทษที ทำไมต้องปฏิรูป ก่อนเลือกตั้ง ทำไม นะฮะ ข้อที่ห้า แล้วถ้าเลือกตั้งก่อนนะฮะ จะมีการปฏิรูป หรือเปล่า นะครับ ข้อที่ห้า ถ้ารัฐบาลนะฮะชุดนี้ที่รักษาการอยู่เนี่ย กลับมาเป็นรัฐบาล ไอ้พรบนิรโทษกรรม จะกลับมาไหม หรือว่าผ่านแน่นอน นะฮะ หรือที่มาของสว ที่มาของสว เหมือนสภาพ่อแม่สภาพี่น้อง สภาครอบครัว จะผ่านไหม จะกลับมาไหม กู้ สองจุดสอง ล้านล้าน จะมาไหม จะกลับมาหรือเปล่า นะครับ ทำไม นะฮะ ทำไม เราต้อง เราต้อง เสียดินแดนนะครับให้กับเขมร เราเสียดินแดนไป เนื่องจากอะไร เสียได้ยังไง แล้วที่อ่าวไทย มันมีทรัพย์สมบัติอะไร นะครับ มีเงินมีทรัพย์สมบัติไปตกอยู่ในอ่าวไทยหรือเปล่า อยากรู้นะครับ ข้อต่อไป ประชาชนนะตอนนี้ที่มาชุมนุมเนี่ย อยากรู้จริงๆว่าเขาจะปล่อยโอกาสนี้ ไปไหม จะปล่อยโอกาสนี้ให้ผ่านพ้นไป แล้วจะทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว จะปล่อยไปไหม อยากรู้ ประเทศไทยฮะจะเปลี่ยนชื่อใหม่หรือเปล่า นะครับอยากรู้จริงๆนะฮะว่าเปลี่ยนชื่อจะเป็นชื่ออะไร นะฮะ แล้วก็ ข้อสุดท้าย ประชาชนคนไทย รักประเทศไทย จริงไหม นะฮะรักกันจริงไหม รักกันยังไง นะครับ จบ นะครับ จากชายชุดดำครับ ปีสอง ศูนย์หนึ่งสาม อยากรู้ นะครับอยากรู้ว่าประเทศไทย ผมเลยตั้งคำถามว่าที่ที่บอกไปนะฮะอยากรู้จริงๆจากชายชุดดำสองศูนย์หนึ่งสามขอบคุณครับ